ท่านแรกนะคะเภสัชกรหญิง กัญญพัฒน์สิทธิคุณกิจนะคะ ค่ะแล้วก็ด้านท่านท่านกลางนะคะ คือดรสมศักดิ์กวินไตรภพกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม บี ดี Healthcare บริษัทในเครือ ซันโทรี่ เวลเนส ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและท่านขวาสุดนะคะ คือดรแจ็ควอล Head of Scientific Innovation Development ค่ะ ซึ่งรายละเอียดชื่อเดี๋ยวจะให้ส่งให้พี่ๆอีกทีนะคะ รวมถึงรูปค่ะ
ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดตัวสินค้า วิสตร้า เซซามิน ไนท์ไทม์ นะคะ ผลิตภัณฑ์แรกที่เป็นความร่วมมือระหว่าง ซันโทรี่ เวลเนส ประเทศญี่ปุ่นกับแบรนด์ วิสตร้า เพื่อที่จะนำเซซามินสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาสู่มือบริโภคผู้บริโภคคนไทยนะคะ เพราะว่าเซซามินเนี่ยเป็นสารสกัดที่อยู่ในสินค้า ซันโทรี่ เซซามิน X ซึ่งเป็นสินค้าของ ซันโทรี่ เวลเนส มากว่า สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ถ้าโดยตัว Product เลยนะคะ เราเลือกสรรตัวเซซามินเนี่ยจากประเทศญี่ปุ่นจะเป็น Pure Sesamin Powder นะคะ ซึ่งจะไม่ใช่น้ำมันงาทั่วไป เพราะว่าจะมีสารสกัดเซซามินที่มีในปริมาณสูงกว่า น้ำมันงาทั่วไปเนี่ยหลายเท่าเลย แล้วก็เป็นการ standardize สารสกัดในทุกๆเม็ดเนี่ยให้เท่ากันตรงตามงานวิจัยจากญี่ปุ่นที่มีการรองรับว่ามีประสิทธิภาพในการดูแลคุณภาพการนอนลดอาการเหนื่อยล้าได้ ค่ะ แล้วก็นอกจากตัวเซซามินเองเนี่ยยังมีสารจากธรรมชาติอื่นๆ เช่น L-theanine นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ลดความวิตกกังวล ช่วยผ่อนคลายก่อนนอนค่ะ ช่วยปรับ alpha wave ในสมองได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำมันจมูกข้าว rice germ oil นะคะ ซึ่งมีกรดอะมิโนที่มีคุณค่ากับร่างกายนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของวิตามิน E ที่เป็น antioxidant ด้วย แล้วก็จะมีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทแล้วก็สมองค่ะ ซึ่งสารสกัดทุกตัวเนี่ยเราคัดมาจาก ถ้าเกิดว่าเป็นเซซามินเอ่อ L-theanine แล้วก็ตัว rice germ oil เนี่ยจากญี่ปุ่นนะคะ ส่วนวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลย ค่ะ ในส่วนของ วิสตร้า เซซามิน ไนท์ไทม์ เนี่ยเรามองกลยุทธ์ในแง่ของการเป็น education แล้วก็ experience นะคะ ที่จะมอบให้กับผู้บริโภคคนไทย เพื่อได้ให้เข้าใจถึงว่าคุณภาพการนอนเนี่ยสำคัญต่อการใช้ชีวิตยังไง เพราะว่าเราเห็นความสำคัญของ restorative sleep ซึ่งคนในยุคสมัยนี้เนี่ยมีความรู้แล้วก็ให้ความสำคัญคุณภาพการนอนมากขึ้น คือไม่ใช่แค่หลับได้ง่าย หรือว่านอนหกชั่วโมง หรือว่าไม่ตื่นกลางดึก แต่ว่าเป็นการตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยมีความสดชื่น มี energy มี productivity พร้อมที่จะใช้ชีวิตในทุกวันด้วยค่ะ เรามองกลุ่มคนวัยทำงานนะคะ ที่อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี มีชีวิตที่เร่งรีบ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างดุเดือดนะคะ ในยุคสมัยนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิต มีความวิตกกังวลมากมายนะคะ multitasking แล้วก็มีความเครียดสะสม จนเกิดเป็น oxidative stress นะคะทำให้เกิดภาวะนอนไม่หลับ มีปัญหาสุขภาพต่างๆค่ะ รวมถึงคนที่ต้องการใช้ชีวิตที่มี productivity มากๆ ต้องการใช้เวลาในการนอนของตัวเองเนี่ยให้มีคุณค่ามากที่สุดเป็น restorative sleep ที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังการนอนอย่างแท้จริงค่ะ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นความร่วมมือระหว่าง ซันโทรี่ Wellness กับแบรนด์ วิสต้า เป็นตัวแรกครับฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของเราเนี่ยค่อนข้างสูงเลย ในช่วงครึ่งปีแรกหลังจากเปิดตัวสินค้าเนี่ยเราคาดว่าเราจะเพิ่มการรับรู้ในกลุ่มผู้บริโภควัยทำงานที่เรามุ่งหวังไปเนี่ยให้ได้มากที่สุดค่ะในส่วนของยอดขายเนี่ยเราคิดว่าเราจะเป็น top three ในกลุ่ม Supplement ที่อยู่ในกลุ่มของตัวช่วยส่งเสริมสุขภาพการนอนเนี่ยค่ะภายในปีแรกที่เปิดตัวสินค้าค่ะ
ครับก็อย่างที่พวกเราทราบกันว่าในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตลาดในภูมิภาคที่มีอัตราการเจริญเติบโตของ preventive care ในแง่ของการป้องกันนะครับให้ตัวเองมีสุขภาพดี well being มากกว่าการที่เป็นไม่สบายแล้วเพิ่งเพิ่งมารักษา การที่ซันโทรี่เนี่ยมาร่วมมือกับวิสต้าเนี่ยก็ได้ได้เล็งเห็น ศักยภาพของวิสต้าเองที่อยู่กับคนไทยมา ยี่สิบห้า ปีนะครับทั้งในด้านการเข้าถึงตลาดการมี Channel การช่องทางการจัดจำหน่ายที่เรียกว่า Omni Channel มีทุกช่องทางนะครับก็เลยมองว่าเป็นความร่วมมือที่จะสร้าง สินค้าที่ดีให้กับประชากรของของประเทศไทยได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์วิสต้าเซซามีนไนท์ไทม์นะครับเพื่อแก้ปัญหาอย่างที่ทาง Marketing เขาได้บอกไปว่าปัญหาของการนอนไม่ไม่ดีไม่ไม่มีคุณภาพเต็มที่เนี่ยประเทศไทยเนี่ยจาก research เนี่ยมีถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วการนอนไม่ดีเนี่ยมันส่งผลถึง อาการที่เจ็บป่วยต่างๆมากมายถ้าเรานอนอย่างแง่ของ restorative sleep เนี่ยมันก็จะช่วยได้เป็นการนอนที่เพื่อการฟื้นฟูร่างกายโดยแท้จริงครับ
Uh, okay. English. Yeah, so the, the product is a natural product containing sesame, and so it doesn't really cause addiction and drowsiness when you take.
Yes.
So unlike typical sleeping drug or melatonin, those kind, kind of force your body to sleep. It's not very healthy. So um, sesame in Sesamin Nighttime is natural, and it conditions your body for the normal sleep-wake cycle.
ก็สินค้านี้นะคะเป็นสินค้าที่มาจากเซซามินธรรมชาตินะคะสกัดธรรมชาติแล้วก็ไม่ไม่เอ่อไม่มีผลข้างเคียงนะคะอย่างเช่นยาต่างๆนะคะแล้วก็ดีกว่าเอ่อเมลาโทนินนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ระดับของเมลาโทนินในร่างกายคงที่แบบไม่ไม่เสื่อมสลายไปง่ายๆค่ะทำให้ส่งเสริมในด้านของการนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะ ส่วนของเซซามินนะคะ คือเขาจะไปออกฤทธิ์ที่ตับค่ะ แล้วก็จะช่วยในการลดระดับของอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ทำลายเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตัวเซซามินเนี่ยทำงานในการลดระดับของอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยเมลาโทนินตัวเมลาโทนินก็จะอยู่ในร่างกายได้นานยิ่งขึ้นทำให้สามารถที่จะหลับได้ลึกยิ่งขึ้นค่ะนี่เป็นเป็นกลไกการทำงาน
Ah, okay. So sesame by itself actually works in the liver to help to condition our body sleep hormones. And then we also added L-theanine. So L-theanine is naturally found in tea leaf, which helps us to relax. So when you relax, you sleep better. And then there's of course the rice bran oil, which contains uh, unsaturated fatty acid, which is good for our nervous system, and also B twelve, which is also good for our brain and nervous system. So all this in combination will help us to fall asleep easier and sleep deeper for restorative sleep.
ก็ในในสูตรใช้จะมีสารสกัดเซซามิน pure เซซามินเลยนะคะ จากธรรมชาตินะคะ ซึ่งไปออกฤทธิ์ที่ตับนะคะส่งผลให้ฮอร์โมนของการนอนหลับนะคะ แล้วก็สารสื่อประสาทต่างๆเนี่ย balance แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในสูตรจะมี L-theanine นะคะ ซึ่งมาจากซึ่งเป็นสารสกัดที่พบได้ในชานะคะเป็นธรรมชาติเลยนะคะทำให้สมองผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ทำให้หลับได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี rice germ oil นะคะซึ่งในนั้นจะมีกรดไขมันที่ดีนะคะส่งเสริมในเรื่องของการนอนให้ดีขึ้นนะคะรวมถึงมีวิตามิน บี สิบสอง ที่ส่งผลต่อระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็หลับได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็หลับลึกค่ะ
โดยที่ตัว วิสตร้าเซซามิน ไนท์ไทม์เองเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้เสริมควบคู่ไปกับการรับประทานเมลาโทนินได้นะคะก็เราทำ internal survey แล้วก็พบว่าคนที่รับประทานเมลาโทนินอยู่แล้ว แล้วก็เสริมวิสตร้าเซซามิน ไนท์ไทม์เข้าไปเนี่ยช่วงตื่นนอนเนี่ยเขารู้สึกว่ามึนงงน้อยลง แล้วก็อ่อนล้าอ่อนเพลียน้อยลงค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มที่จะขายในร้านค้าออนไลน์ของวิสตร้านะคะมาตั้งแต่ประมาณกลางเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังทยอยเข้าในคู่ค้าที่เป็น modern trade ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นวัตสัน ร้านบูธร้านเพียวนะคะแล้วก็ท็อปไวต้านะคะก็กำลังที่จะเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วก็ร้านโมเดิร์นเทรดรวมถึงร้านค้าออนไลน์ของวิสตร้าด้วยค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย Suntory Wellness เองเนี่ยมีศักยภาพในการนำนวัตกรรมใหม่ๆนะคะจากญี่ปุ่น เพราะว่าทาง Suntory เองเนี่ยก็มี Suntory Research Center ซึ่งเป็น backup อยู่นะคะแล้วก็ทาง Vista เองเนี่ยมีในส่วนของความรู้ความเข้าใจในการคนไทย แล้วก็ความความเข้าใจความต้องการของคนไทยนะคะเรามองว่าส่วนนี้เนี่ยเป็น synergist กันที่จะส่งเสริมทำให้สินค้าที่เราจะออกสู่ตลาดต่อไปเนี่ยสามารถที่จะตรงความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างมากขึ้นค่ะแล้วก็สินค้าที่เราจะออกในลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็น Science Back ก็คือมีงานวิจัยรองรับค่ะตาม Suntory Standard
ก็เดี๋ยวเริ่มจากผมนะครับ ก็อย่างที่เรียนว่าวิสัยทัศน์ของ Suntory ญี่ปุ่นนะครับ ก็ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าแบบว่า inspire billion of life นะครับ ก็อยากให้สังคมเนี่ยทุกๆคนในสังคมได้แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองได้ออกมาเต็มที่นะครับ ได้ได้เข้าถึงความสดใสนะครับ ในแง่ของโดยการมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีนะครับ และในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็เป็น ความร่วมมือครั้งสำคัญ ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ให้ทางพี่สื่อมวลชนนะครับ ได้แนะนำนะให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอน ได้ลองทดลองใช้นะครับ เพราะว่า Suntory เนี่ยเรา stand for quality นะครับ แล้วก็เน้นเน้นเรื่องคุณภาพเป็นสำคัญ
Ah, okay. So um, I from a Suntory Wellness perspective, right, and also from the Vistra perspective, um, we design our product to be high efficiency, which means that definitely when you take, you can feel the effect, and also high safety and quality.
Yeah.
So in terms of safety, we are almost one level higher, I would say, than Thailand standard, because we have our backing from Suntory Safety Institute,
Right.
whereby we do check all the various combination of ingredients, whether they are safe for human body to consume. So that is our promise uh, to the people in Thailand, that our product is high efficacy, high quality, and high safety.
ก็คือเอ่อเป็นเอ่อเป็นความร่วมมือของ Suntory แล้วก็แบรนด์ Vistra นะคะ ที่จะ develop product นะคะ พัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยได้มีเอ่อสถาบันที่ประเมินความปลอดภัยของสารต่างๆที่ใช้นะคะ ก็คือรับรองได้ว่าคุณภาพและก็ความปลอดภัยเนี่ยเป็นที่เชื่อถือได้นะคะค่ะแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ทานแล้วเห็นผลจริงค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะก็อยากจะเรียนว่าอันนี้เป็นก้าวสำคัญของทั้งแบรนด์ Vistra แล้วก็ Suntory Wellness อย่างแท้จริงนะคะ ในการที่จะนำสารสกัดเซซามินจากญี่ปุ่น ซึ่งมีวางจำหน่ายในญี่ปุ่นเนี่ยมากว่า สามสิบ ปี แล้วก็มีงานวิจัยรองรับมากมายกว่า สี่สิบ ฉบับนะคะ มาถึงมือผู้บริโภคคนไทยในวันนี้แล้ว เพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น มี restorative sleep หรือว่าการนอนหลับที่ได้รับการฟื้นฟูทางร่างกาย แล้วก็สมองอย่างแท้จริงนะคะ ก็คือทาง Suntory Wellness เนี่ยเราหวังว่าจะช่วยให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยไหนก็ตาม สามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองเนี่ยออกมาอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้มีชีวิตตามที่ตัวเองต้องการได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะเราใช้เซซามินจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ใน Suntory Sesamin X หรือว่า Suntory Sesamin Range ตัวอื่นๆ ที่วางจำหน่ายในญี่ปุ่นเลยนะคะนำมาผลิตในประเทศไทย แล้วก็สารสกัดที่เราใช้ตัวอื่นๆเนี่ยก็นำเข้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัว L-theanine Rice Germ Oil ก็เป็นจากญี่ปุ่นนะคะ ส่วนวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งผู้คิดค้นสูตรเนี่ยเป็นนักวิจัยชาวญี่ปุ่น ที่ได้ปรับสูตรให้เข้ากับคุณภาพ แล้วก็คุณภาพแล้วก็ความคาดหวังในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้กับคนไทย แล้วก็ให้ตรงกับตามที่อย.ไทยกำหนดค่ะ
เอ่อถามอย่างนี้ครับว่ามันมีข้อจำกัดในการใช้ไหมครับเช่นช่วงวัยแล้วก็ความถี่ในการใช้ฮะ
For this product?
Yes.
No. Um, basically, it's suitable for working adults and uh, whoever needs a deeper and better restorative sleep. So there isn't really too much of a limitation to that.
ค่ะก็ข้อจำกัดก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือแต่ว่าเหมาะกับเหมาะสำหรับเอ่อวัยผู้ใหญ่ทำงานนะคะ ที่แนะนำให้ทานค่ะค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีข้อจำกัดอะไร
ก็รับประทานวัน ละหนึ่งเม็ดก่อนนอนค่ะประมาณ ยี่สิบ นาที ก็จะช่วยให้ผ่อนคลาย
ขออนุญาตเสริมคุณปอยนะครับในแง่ของ formulation หรือแม้ ingredient ที่เรา import เข้ามา แต่ในแง่ของการควบคุมการผลิตเราก็อยู่ภายใต้ของ Suntory Quality
อือฮึ
จากจากญี่ปุ่นนะครับก็ทีม คิว ซี คิว เอ ก็มีการ random มีการส่งตรวจเช็คอะไรก่อนที่เราจะ release product เข้าไปสู่ตลาดนะครับก็เรื่องปลอดภัยเรื่องคุณภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา concern อยู่ตลอดเวลา
แต่เราผลิตในไทยใช่ไหมคะ
ผลิตในไทยครับครับ
The formulation in, in Thailand is actually made for Thai people and to make sure that it complies with the regulation within Thailand.
อือฮึ
Right.
Yeah, so there's actually a slight difference in terms of maybe vitamins content, but the key active ingredient is the same.
อือฮึ
อ่า
ก็คือในสูตรนะคะจะมีมีการปรับสูตรเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ผ่านเรียกว่ากฎหมายของอย.นะคะซึ่งจะมีจำกัดปริมาณของวิตามินแต่ว่าที่เป็น key ingredient อย่างเช่นเซซามิน L-theanine ก็คือใส่ใส่เป็นโดสที่ตาม efficacy ตามที่ได้ประสิทธิภาพเลยค่ะก็คือเท่ากับที่ญี่ปุ่น
อ่า
You can take it continuously, no problem. Yeah.
ทานได้ต่อเนื่องเลยค่ะไม่มีผลต่อตับ
อ่า
บำรุงตับด้วยนะคะ
ก็แนะนำให้ทานต่อเนื่องเป็นเวลาสักประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะปรับสมดุลของฮอร์โมน แล้วก็ปรับสมดุลร่างกาย เพราะว่าตัว วิสตร้า เซซามิน ไนท์ไทม์เนี่ยไม่ใช่ยา หรือว่าไม่ใช่เมลาโทนินค่ะ ก็จะใช้การปรับฮอร์โมนการนอน
อือฮึ
ไม่
ให้มันเข้าสู่
อืม
ใช่
สมดุลมากขึ้นค่ะ
Even if you don't, if you don't take it, it's not addictive.
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ไม่ทำให้ติดค่ะไม่เสพติด
Yes, definitely a lot, <laughs> a lot.
ใช่ครับ
Yeah. So even in M B D right now, or in our research center, we do have one Singaporean and one Japanese
อือฮึ
Right.
team member, and we have a lot of exchange with uh, Suntory World Research Center, whereby we house almost a hundred researchers,
อืม
um, and then we collaborate on new ingredients, new technology, not only for supplement, but even for our skincare product and microbiome as well.
Right. Yeah.
ก็มีความ
So ขอโทษค่ะ
มีความร่วมมือนะคะระหว่างนักวิจัยนะคะที่ Suntory จากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็นักวิจัยของวิชานะคะณตอนนี้นะคะที่วิชาก็จะมีนักวิจัยจากสิงคโปร์แล้วก็จากญี่ปุ่นมาประจำด้วยนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันนะคะแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีนักวิจัยมากกว่าร้อยคนเลยค่ะ
มันคือจริงๆมันเริ่มจากการที่เราเห็นว่าสังคมไทยสมัยนี้ค่ะมีคนมีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนได้นอนได้ที่ได้นอนดีมี restorative sleep แล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้น เนื่องจากว่าเรามองเห็นปัญหานี้เราก็เลยเลือกที่จะพัฒนาร่วมกับ Suntory Wellness เพื่อที่จะนำสินค้าตัวนี้เข้ามาเป็นตัวแรกค่ะ
อือฮึ
โดยจริงๆคนคิดสูตรเป็นคนญี่ปุ่น
ฮะ The researcher
Ah, yes, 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 yes. The, the original formula was developed by one of our Japanese researchers in Japan.
Right.
อืม
Yeah, and then we started to uh, work with M B D team to commercialize this uh, formula.
Yeah.
Right.
Yeah.
พัฒนาโดยนักวิจัยญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มาก็หลอก มาพัฒนาที่เมืองไทย
จริงๆเพิ่งจะประมาณเดือนเดียวเองค่ะที่ที่เราเปิดตัวสินค้านี้มาวางจำหน่ายในร้านค้าออนไลน์ตอนนี้กำลังทยอยเข้าใช่ค่ะในส่วนของ Modern Trade ต่างๆก็มีมีแล้วหลายที่ไม่ว่าจะเป็นวัตสันบูธค่ะแล้วก็กำลังจะเพิ่มขึ้นต่อไป
ในประเทศไทยนะครับในความหมายแต่แต่ตอนที่คิดวิจัยในการทำ trial นี่ก็ต้องก่อนหน้านั้น
Original เขาเท่าไหร่
ใช่ In Japan, how long have you have been launched the sesame L-theanine?
ปี
I think sesame L-theanine at least four to five years.
สี่ถึงห้าปีแล้วครับในในญี่ปุ่นนะ
คือในญี่ปุ่นจะมีเป็น Suntory Sesamin Series เลยค่ะเริ่มต้นด้วย
Correct, yeah.
Suntory Sesamin X ซึ่งอันนี้จะวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นมากว่า
อ่า
สามสิบ ปีแล้วค่ะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มสินค้าภายใต้
อ่า ครับ
range ของเซซามินเข้ามาโดยที่ตัวที่เป็นตัว Night Time หรือว่าทางญี่ปุ่นจะเรียกว่าไคเซน
ไคเซ็น
ไคเซนเซซามินค่ะเพิ่งเข้ามาเมื่อประมาณ
อ่า ครับแล้ว
สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา
ครับครับ What are the
A lot. <laughs>
benefit?
Yeah, sesame, sesame as an ingredient has been studied by our researchers in Japan for almost thirty years. There are almost more than forty clinical studies about sesame as an ingredient.
ใช่ อ่า
Uh, in terms of functional benefit, of course, sleep, and also liver protection, anti-fatigue, and even some symptoms for menopause as well.
ด้วย
There's a lot of benefits.
ก็คือสารเซซามินเนี่ยค่ะได้รับการวิจัยนะคะมานานกว่า สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็มีมีตีพิมพ์นะคะมากกว่า สองสิบ ฉบับนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องนอนหลับนะคะ จะมีเรื่องของบำรุงตับนะคะ แล้วก็เรื่องของ ลดอาการ menopause ด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ลดอนุมูลอิสระต่างๆ
มาแต่ market expansion in ที่เราเราเริ่มมองประเทศต่างๆใน Southeast Asia นะครับ แต่ทีนี้เราจะ start จาก ซี แอล เอ็ม วี ครับทางวิซ่าเองเราก็มี channel มีทีมอยู่ในประเทศพม่านะครับ ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการขึ้นทะเบียนของสินค้า ก็เลยจะใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็น hub ในการส่งออกเข้าไปจากการร่วมมือนะครับเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องการนอนหลับเนี่ยใน Southeast Asia เนี่ยปัญหาก็ประสบปัญหาคล้ายๆกัน ครับแล้วเรื่อง wellness ก็จะเหมือนเหมือนกัน มีแผนในการ expand regulation ส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องความไม่แน่นอนนะครับในเรื่องเศรษฐกิจสังคมนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยงานของวิสตาเราได้รับการ Certify ฮาลาลจากสมาคมอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ถ้าในมาเลเซียไม่มีปัญหา แต่ถ้าในอินโดนีเซียเขามีเขามีเฉพาะของเขาเรียกว่า เอ็ม ยู ไอ แต่สามารถทำได้สามารถทำได้
เอ่อตอนนี้เนี่ยเรามองในเรื่องของประสบการณ์การใช้จริง แล้วก็เรื่องของเอ่อ education มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้อย่างเช่นในวันนี้ที่จะมีเอ่อคุณหมอนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการนอน
ครับ
แล้วก็เค
ครับ
โอ แอล ที่มีประสบการณ์การใช้จริงเนี่ยมาให้ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ว่าใช้แล้วเป็นยังไงออกสู่ในเรื่องของเป็น influencer marketing ซะมากกว่า
ใช่ไหมคะ
No, it's hundred percent super safe. No problem.
Safe นะครับ
Yeah.
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพราะว่าคนญี่ปุ่นจำนวน ต่อปีเนี่ยมีคนใช้ผลิตภัณฑ์ ซันโทรี่ เซซามินเนี่ยถึงปีละสองล้านคนค่ะสะสมแล้วเนี่ยกว่าห้าล้านคนค่ะจากการที่มีสินค้าตัวนี้ขายในญี่ปุ่นที่ผ่านมา
Ingredient มันเป็น natural source ด้วยครับเป็นแหล่งธรรมชาติจะได้ดี The the use of the local ingredients, for example, sesame, we think that import sesame to Thailand.
Definitely, sesame as a key hero
Yeah.
Right, of course.
ingredient will continue to be imported from
Yes.
Right.
Japan.
Yes, yes.
But from a scientific perspective and efficacy perspective, uh, perspective, if definitely we find something that is interesting,
Yeah. Right.
that is, uh, scientifically proven to be efficacious for Thai consumers, we will also consider to use them as well.
ไม่แพง ค่ะก็คือว่าตอนตอนนี้นะคะก็คือเซซามินก็ต้องเอ่อมีการ import นะคะจากญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าในอนาคตถ้ามีสารสำคัญนะคะที่น่าสนใจก็เราก็สามารถที่จะ
อืม
develop ต่อได้ค่ะแล้วก็นำไปใช้ในไทยได้
ครับ อ่า
Actually, we are also collaborating with universities in Thailand, for example, Mahidol University,
อ่า
to develop new, to find new efficacy for our product and also to develop new products as well.
ตอนนี้เราก็มีร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเพื่อที่จะพัฒนาสารสำคัญต่างๆนะคะที่ให้เรื่องของ efficacy แล้วก็เรื่องของ education ต่างๆเพิ่มเติม
ก็ฝากสินค้า วิสตร้า เซซามิน ไนท์ไทม์ ด้วยนะคะ เราก็หวังว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นสินค้าที่มีความร่วมมือของ ซันโทรี่ เวลเนส ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็แบรนด์ วิสตร้า เนี่ยจะนำสิ่งดีๆมาสู่ผู้บริโภคคนไทยนะคะทำให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะนอนหลับอย่างมีคุณภาพ ใช้ชีวิตได้อย่างมี energy มี productivity ในทุกๆวันค่ะ
ส่วนผมก็สุดท้ายก็อยากให้ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ เพราะจริงๆ เรื่องการนอนหลับมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ ลองดูครับว่าแบบ let deep sleep recover your life ก็คือถ้าเกิดได้นอนหลับอย่างเต็มที่นะพรุ่งนี้มันต้องดีแน่ๆนะครับแล้วอยากให้ลองใช้
Something for the consumer, right? <laughs> Yeah, I hope when consumers take our product, they will feel the efficacy, and then that will actually bring more wellness and uh, happiness and productivity to the people in Thailand.
Anything. Right.
ก็จากหลายๆคนที่ได้ใช้สินค้าตัวนี้นะคะก็จะรู้สึกว่าได้ผลจริงๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีคุณภาพในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ขอขอให้ลองใช้อย่างน้อยสองวีคนะครับที่ทาง marketing บอกไปไม่ใช่ใช้คืนนี้บอกไม่ได้ ต้องต้องใช้เวลานิดนึงปรับสมดุลนิดนึงครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ